สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง หว่านข้าวหนากับหว่านข้าวบางเนี่ย หว่านแบบไหนเนี่ยมันจะได้ข้าวเยอะนะครับ จะได้ข้าวแบบว่าระดับ1 ตันขึ้นไปเนี่ยต่อไร่เนี่ย1เกวียนเนี่ย ก็เอาแบบเนื้อๆก่อนนะครับ เนื้อๆไปก่อน ก็คือ เอาแบบความเป็นจริงนะครับ ก็คือหว่านหนาจะได้ข้าวเยอะกว่านะครับ ได้ข้าวเยอะกว่า เคยไปถาม ชาวนาคนหนึ่งนะครับ ที่แกทำข้าวเหนียว ข้าวกข6กข22นะครับ แล้วก็ข้าวอีเตี้ย ข้าวอีเล้าแตกอะไรของเขาไม่รู้ข้าว ผมก็ไม่เพิ่งเคยเจอนะครับ แกทำนาปรังนะครับแกบอกว่า ผมไปสอบถามแกว่าหว่านหนาเนี่ยมันได้ข้าวเยอะกว่า แน่นอน นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง หว่านหนาหว่านบางเนี่ย ทำไมถึงได้ข้าวเยอะข้าวน้อยนะครับ เมื่อก่อนผมทำคลิปเกี่ยวกับ หว่านข้าวนะครับ แบบไหนมันจะได้เยอะ ก็คือ มันก็จะมี ลักษณะข้อแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็อยู่ที่วิธีการดูแลนะครับ อย่างในรูปเนี่ยในภาพเนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับ จะลงซ้ำๆนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์ มันแคปรูปไม่ได้ก็เลยเอารูปเก่าๆมาลงนะครับ เป็นแค่ภาพประกอบ อย่างในรูปในภาพนี่ ดูเลยก็หว่านแบบหนาแน่นอนครับ เพราะว่า ระดับหนานี่ สักเท่าไหร่ครับกี่ถังกี่กิโลต่อไร่ก็อยู่เลยนะครับ25 กิโล ขึ้นไปนะครับ แบบหนา คือข้าวก็จะไม่แตกกอมากอาจจะ เป็นต้นๆไปเลยนะครับ ออกมาก็ต้นเดียวไปเลย แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบหนาแบบหว่านกล้านะครับอันนั้นมันหนาเกินครับ อันนั้นมันไม่ได้ข้าวเลยแหละ ข้าวจะลีบนี่ก็หว่าน หนาแบบพอประมาณให้มันคุม หญ้า ทีนี้เรื่องดันการได้ข้าวเยอะข้าวน้อยเนี่ย หว่านหนามันได้เยอะแล้วอะ ทีนี้มันต้องอยู่ที่หลายปัจจัยอีกนะครับ ทั้งเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำเรื่อง โรคแมลงสำคัญนะครับเพราะหว่านหนาเนี่ย แน่นอนเลย ถ้าเป็นโรคเป็น เชื้อรา เป็นโรคต่างๆนี่แหละเกี่ยวกับข้าวเนี่ยมันจะกระจายรวดเร็วมาก และอย่างแสงแดดมันส่องไม่ถึงก็เพราะว่ามันหนานะ แสงแดดส่องไม่ถึงพื้นดินอย่าง ระบบออกซิเจนระบบน้ำ ผมก็จะ พวกข้าวมันก็จะคุมหมด แต่ดีอย่างคือหญ้าวัชพืชมันก็จะน้อยหน่อย นะครับ นี่ก็คือในเรื่องของการหว่านข้าวหนาหว่านบางนะครับ ถ้าหว่านบางเนี่ย ถ้าดูแลดีแต่กอดี ก็เหมือนนาดำครับ จะมีเปรียบเทียบนาดำกับนาหว่านเนี่ยผมเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ หว่านหนาหว่านบางเนี่ยนาดำนาหว่านเนี่ย แต่วันนี้จะมาบอก มาพูดเกี่ยวกับหว่านหนาหว่านบางถ้าหว่านห่างเนี่ย ข้าวมันแตกกอแน่นอนครับ แล้วก็อยู่ที่สภาพดินแล้วก็อยู่ที่การดูแลด้วยน้ำ แตกกอก็ ต้นหนึ่งอาจจะ แตกเป็น 20-30 กอที่ผมเคยลงไปนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นภาคกลางนะครับ เขตแถวที่เขาทำนาเป็นอาชีพอยุธยาอะไรอยุธยา แถวสุพรรณแถวชัยนาทพวกเนี้ย เขาก็จะหว่านหนา แต่ถ้าเป็นอีสานเนี่ย ก็จะเน้นเรื่องดำแล้วก็หว่านห่างๆเน้นแตกกอเพราะว่าเขาทำปีเดียวครับทำหนึ่งครั้งต่อปี ฉะนั้น การหว่านข้าว ก็ต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างด้วย คำว่าหนาก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ 25-30 กิโลนะครับต่อไร่ หรือ1ถังครึ่ง2ถังครึ่งนะครับ2ถัง ประมาณหรือ3ถังนะครับ แล้วก็จัดการเรื่องโรคแมลง ให้อยู่แค่นี้ก็ ท่านก็จะได้ข้าว ที่ อาจจะได้เกินนาแล้วก็เรื่องของพันธุ์ข้าวเรื่องการ ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร พวกฮอร์โมนอะไรก็ไปศึกษาเอานะครับ หลายปัจจัย ในเรื่องของการทำข้าวให้ได้ผลผลิต นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับก็ คลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ